กับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนาเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านครับผม ก็วันนี้มาพบกับผมเซียนแก้วซอกกาวครับวันนี้เรามากันที่ หมายดังหมายคลองโคกพระครับผม จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็เขาเรียกว่าสามแยกโคกพระครับผม จะมีแยกคลองแยกเข้าไปข้างในครับผม ก็มาตามพิกัดที่นานาเคยมาตกกันครับผม ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานมาฝากนานากันกี่แต้มครับผม กับการเปิดหมายใหม่ของเซียนแก้วครั้งแรกที่มาถิ่นฝั่งนครปฐมครับผมตรงนี้เขาจะเรียกว่า เขตอำเภอนครชัยศรี แยกแยกโคกพระครับผม ขอมาลุ้นรอเชียร์ครับก่อนไปชมคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ส่วนเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็นเหยื่อชุดเก่าครับผม <laughs> มีอะไรก็ผสมสมรวมรวมรวมกันมาครับผมก็จะเกี่ยวด้วย มันหมูหมักครับผมกับเม็ดโฟมครับผม ตัวบนก็จะเป็นเม็ดโฟมข้างล่างจะเป็นมันหมูหมักครับผมก็มารอลุ้นกันว่าวันนี้ จะมีผลงานมาเพิ่มมาให้นานาได้ดูกันหรือเปล่าครับผมไปรอลุ้นครับพร้อมกันเลยครับผม
วานแม่งได้ยี่สกไปตรงนั้นแหละ
เหรอตัวใหญ่ไหม
ตัวพี่กล้วยได้ยี่สก ได้ยี่สกไปตัวสองตัว
ตัวใหญ่
ใหญ่อยู่ มีลุงเจ้าถิ่นเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกตีตรงนี้เนี่ยเขาบอกที่ลุงบอกให้ตีไปสามแท่งตรงเนี้ย
อืม
ตรงต้นไม้แดงๆให้ตีไปตรงหน้าตรงนั้นนะ เพราะตรงนี้มันตีได้ไง แม่งถ้าไม่มีต้นไม้อย่างเงี้ย
ผมมานั่งอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้
ไม่มีอย่างเงี้ยแจ๋วเลย อยู่ป่ะ
น่าจะอยู่ ตึง
ระวังลื่นเด้อแม่งที่ลงลำบาก ผมกิ้งตกไปทิ้งวันนั้นน่ะ วันนั้นฝนตกกินจะทะลุฝนน่ะ ถอดเสื้อตกเลยอ่ะ แม่งกิ้งโคโลโคโลลื่น
แต่เมื่อเช้าผมไปนั่งตรงนู้นกันอะปลาขึ้นดีนะ มันไม่กินเบ็ด
โอ้ กินกันไปหมดแล้วน่ะ สวยสวยตะโก้หรือตะเพียน
เพียรอัตภาพ
สายเย็นนี้แสบตาเหลือเกิน วันนั้นผมได้โลครึ่งสองตัวไอ้ดินนะตรงแต่ตรงสะพาน ปุ๊บมากินได้ไงไม่รู้
สะพานไหน
ประตูน้ำข้างหน้านี่ไง
อืม
แต่ไม่ได้พวกไอ้นี่เยอะพวกเขายิงปลากันเยอะ
นี่ครับท่านผู้ชม แต้มแรกมาแล้วครับเป็นตะเพียน เป้าหมายของเราคือปลานิลครับตามหาปลานิลครับผมวันนี้ได้ตะเพียนเป็นแต้มแรกครับผม นี่ถือว่า เริ่มหมานแล้วครับผม <laughs> ครับท่านผู้ชม เนื่องด้วยวันนี้วันหยุดครับผมนี่ครับ โอ้โห เหมือนตลาดนัดเปิดท้ายเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับไม่มีที่ว่างครับผม ผมวนรถทั้งสองสามรอบว่าจะหาที่ลงได้ครับผม ก่อนนาท่านใดที่จะมาก็ มากันเช้าๆหน่อยครับผมหมายนี้ก็ มาตาม จี พี เอส ที่นานาก็ให้มาครับผมก็ หมายแยกโคกพระครับผม ก็วนวิ่งเลยวัดสว่างอารมณ์มาก็ วิ่งมาจนสุดจนถึงประตูน้ำครับเราจะมีวงเวียนออกซ้ายเราวิ่งจะมีบ่อกุ้ง เราวิ่งมาเรื่อยๆครับผม ก็จะเห็นคลอง วิ่งประมาณสองประมาณสามร้อยเมตรครับผมก็จะเห็นคลองก็ เลือกได้เลยครับจะลงจุดไหนครับจุดไหนว่างก็ลงเลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหมายโคกพระครับผม ส่วนผมก็ลงอยู่ตรงสามแยกนี่ครับผม ลงทั้งหมดก็เจ็ดแปดคันครับผม เพิ่งมีดึงไป ทีเดียวครับผมเป็นปลาตะเพียน ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงตรงแล้วครับ ผมมา ถึงนี่ก็เกือบเกือบห้าโมงครับผม วนหาที่ลง <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ก็มาสายก็หาที่ลงยากหน่อยครับผม ก็มาแต้มแรกของเราก็เป็นตะเพียนครับผม สายสวยๆยังไม่เป็นยังไม่ใช่เป้าหมายที่เราตามหาครับเราตามหาปลานิลครับวันนี้ ที่คลองโคกพระครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นสามแยกโคกพระ ก็มาแล้วหนึ่งแต้มครับผมใช้เวลาไปชั่วโมงกว่า ผมเราลุ้นกันว่าเมื่อวานที่นานาเข้ามากันเมื่อวานก็ว่าปลาเข้าบ่ายๆครับผมบ่ายสองบ่ายสามปลาเริ่มเข้า แต่วันนี้เรามาก็ตอนแรกว่าจะมาแต่เช้าแต่เรา มาครั้งแรกเราก็ไม่รู้จุด ก็หาที่ลงไปเรื่อยๆครับที่ตรงไหนว่างเราก็แวะเลย มาเราลุ้นกันต่อครับผมจากนี้สัก เย็นๆนู่นละสี่ห้าโมง จะมีผลงานมาเพิ่มหรือเปล่าครับผม อีกแต้มครับท่านผู้ชม เป็นพัดเปลี่ยนอีกแล้วครับผม แม่ เขาสงสัยเขามาเอาปลานิลไปหมดแล้ว <laughs> เรามาก็เจอแต่ตะเพียนครับผมไซส์เดียวกันเลย กินนี้ก็กินกินเม็ดโฟมครับผมตัวนี้ สวยๆครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมย้ายหมายมาใหม่ครับผม ขยับมาในที่ร่มครับผม นี่ ที่ที่เมื่อกี้ก็แดดไล่ครับผม นี่ก็พาแม่บ้านมาทรมานอีกวันครับ <laughs> ก็ลงตรงนี้ครับคู่กับพี่นาฏครับผมก็น้าเอก ทางนู้นก็เป็นนาติ๊กแล้วก็พี่นานา ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มไล่ผมย้ายมาจากฝั่งนู้นครับนู่นจุด เลยต้นมะพร้าวไปครับผม ตรงนั้นแดดไล่ครับผมแล้วก็เจอ เจอทั้งตะข่ายเจอทั้งงมหอยครับผมก็เลยย้ายหนีมาทางนี้ครับผม มารอลุ้นกันครับผมตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่ง ของอยู่ในน้ำครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> เราลุ้นกันว่าเราจะมีแต้มกันหรือเปล่าครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับ อุปสรรคของเราก็มาแล้วครับนี่ เป็นสายเลยครับผม ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจวันนี้ครับ ก็ถือว่าไม่แห้วครับเรามีตะเพียนอยู่สองตัวครับผม ก็วันนี้ขอปิดคลิปไว้หน่อยครับเพราะว่าฝนไล่แล้วครับผม พบกันใหม่ทริปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม